ครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกคลิปกับผมกับช่องโก๋แก่ Channel
สวัสดีจ้า
เป็นหยังสาวอุดร
นั่งเบิ่ง TikTok จ้ะบ่มีลูกค้า
ช่วงนี้ลูกค้ายังบ่เข้าครับผม
ประมาณ ห้าโมงหกโมงแลง
ช่วงนี้ก็หายหน้าหายตาไปโดนนะครับ บ่ค่อยได้ลงคลิปนะครับพี่น้อง ตั้งแต่ย้ายมาเฮ็ดร้านอาหาร สาวอุดรเฮ็ดหน้าที่หยังก่อ อยู่ในร้านอาหาร
ล้างถ้วยจ้ะ
สาวอุดรล้างถ้วยครับผม
ตำแหน่งล้างถ้วย
สำหรับผมก็ ปิ้งไก่ครับพี่น้อง อันนี้จะเป็นเตานะครับผมถ่าน ผมก็จะมีหน้าที่ ปิ้งไก่แล้วก็ ยกเตาถ่าน ถ้าแขกยังบ่หลายนะครับ ยกเตาถ่านมาให้ อยู่โต๊ะเสิร์ฟโต๊ะนะครับผม ช่วงนี้บ่มีลูกค้าก็เลยนั่งเบรกครับผม ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปนะครับ เพราะว่าบ่ค่อยได้ไปไสแล้วก็เลิกค่ำพี่น้อง ก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิป ก็โดนโดนอาจจะลงคลิปเทื่อหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ก็หลายเดือนแล้วผมบ่ได้ลงคลิปจักเทื่อ มื้อนี้ก็ มาคุยให้พี่ๆน้องๆได้ฟังนะครับผมว่าตอนนี้เฮ็ดอิหยังอยู่นะครับ คือเฮ็ดงานร้านอาหารนะครับผม แล้วก็ปีนี้อาจจะกลับบ้านแล้วครับผม คิดว่าบ่ บ่น่าจะเกินฮอดสิ้นปีนะครับ จะกลับบ้าน เก็บเงินอีกหน่อยแล้วกลับบ้านครับผม เดี๋ยวจั่งใดก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งอีก เทื่อหนึ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับผม